สวัสดีครับผมต้นกล้า แล้ววันนี้มาอยู่กับคลิปอัปเดต Minecraft Preview Version 1.21.80 จุดเท่าไหร่ไม่รู้ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ จะมีอะไรบ้างไปดู สำหรับสิ่งแรกที่ถูกเพิ่มเข้ามาใน Minecraft เวอร์ชันนี้นั่นก็คือ เจ้าระบบ Vibrant Visual นั่นเอง ซึ่งถามว่ามันคืออะไร มันก็คือระบบแสงเงาหรือที่เรารู้จักกันก็คือ Shader นั่นเองนี่ อย่างที่ใส่อยู่ตอนนี้เลย ก็จะเป็นประมาณนี้ ถือว่าค่อนข้าง ขออภัยครับ พอดีป่วย ถือว่าค่อนข้างดูดีเลยทีเดียว นี่ใต้น้ำ มาดูกันซิว่าใต้น้ำเป็นยังไง แต่ที่ผมไม่ค่อยชอบอยู่อย่างหนึ่งเลยก็คือใต้น้ำมันจะค่อนข้างตาลาย <laughs> ตาลายมาก แต่ก็ถือว่าใช้ได้ ซึ่งวิธีการเปิด Vibrant Visual นั้น ถ้าเกิดเป็นโลกที่สร้างไว้อยู่แล้ว ก็ให้กดมาที่ Experiment แล้วก็มาเลื่อนหาในส่วนของ Vibrant Visual ตรงนี้ให้กดเปิดไว้ตามนี้ หรือถ้าเป็นสร้างโลกใหม่ก็ให้กดเข้าสร้างโลกแล้วไปที่ Experiment แล้วก็มาที่เปิดที่ Vibrant Visual เหมือนเดิม ถ้าเกิดอยากลองฟีเจอร์ใหม่ของเวอร์ชัน Preview เวอร์ชันล่าสุดนั้นก็อย่าลืมมาเปิดไอ้เจ้า Drop 2 2025 ตรงนี้ด้วย สิ่งต่อมาที่ถูกเพิ่มมาใน Minecraft Preview เวอร์ชันนี้ก็คือ Dry Ghast นั่นก็คือไอ้เจ้าตัวนี้ได้เลย นี่ตัวเล็กน่ารักดี ตอนนี้เขายังทำหน้าบึ้งอยู่ ซึ่งวิธีการที่เราจะทำให้หน้าเขาไม่บึ้งนะ เราก็ต้องใช้ถังน้ำตามนี้ ใช้ถังน้ำ <laughs> เดี๋ยววิธีการหาเจ้า Dry Ghast นี้นั้นเราก็ต้องไปหาใน Nether ที่เป็น biome ไม่แน่ใจว่า biome ชื่ออะไร น่าจะ Soul Sand Valley ซึ่งวิธีการหา Dry Ghast นั้นก็คือเราจะต้องมาหาใน biome นี้เลย biome Soul Sand นะ แล้วก็เจ้า Dry Ghast นั้นมันก็จะนอนอยู่ตรงนี้เดี๋ยว อันนี้มันหันหลังอยู่ เชิบเชิบเชิบนี่ เราก็จะเห็นเขาอยู่ตรงบริเวณบล็อก bone อยู่บริเวณใน Nether นะ ซึ่งก็ต้องเดินหาเอาว่าเขาจะอยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวกลับไป Overworld กันมับ ซึ่งวิธีที่จะทำให้เจ้า ghast ที่เป็น dry ghast ที่เป็นบล็อก อันนี้ที่เราได้มาจากใน Nether กลับมาเป็น ghast ปกติ ไม่ใช่ ghast ปกติ ก็คือเหมือนปลุกให้มันเฮ้ยช่างมันไม่เป็นไรไม่เป็นไร คือการเอาเจ้านั่นมา ทำการวางไว้ในน้ำเราก็จะได้เป็นแก๊สหน้ายิ้มแบบนี้นี่น่ารักใช่ไหมล่ะ ก็เดี๋ยวทำให้ดูแล้วกัน เราก็ต้องมี water bucket ถังน้ำแล้วก็จะต้องมีdry gas นี่ ชึบ เราได้ dry gas มาจากใน Nether แล้วเราก็เอาถังน้ำมาวางแบบนี้ นี่แล้วก็ประมาณ 20 นาที เพื่อที่จะให้มันกลายเป็นแก๊สแบบนี้ หรือว่าถ้าไม่อยากทำแบบนั้น วางแล้วก็เอาน้ำมาวางอย่างนี้ก็ สามารถทำได้อีกอย่างหนึ่งก็คือไปหาแหล่งน้ำตามธรรมชาติก็ได้ จะไม่ว่าจะเป็น ทะเลสาบอย่างนี้หรือแม่น้ำเล็กๆแบบนี้ก็ได้ แล้วก็รอไป ส่วนวิธีที่จะทำให้ เจ้าแก๊สตัวเล็ก เล็กแบบนี้กลายเป็นแก๊สตัวใหญ่ เราก็ต้องใช้ สิ่งหนึ่งมาทำให้เขาโตขึ้นนั่นก็คือ Snowball นั่นเอง Snowball นี่ไง พอเราได้ Snowball แล้วเราถือเห็นไหมเขาจะตามเรา นี่ทั้ง แก๊สตัวใหญ่ทั้งแก๊สตัวเล็กเลยเขาจะตามเรา นี่พอเราให้เข้าไปนะเดี๋ยวผมจะให้เข้าไป ชึบ เหมือนให้อาหาร สัตว์ปกติ นี่เราก็จะสังเกตว่า เขาได้กลายเป็น แก๊สตัวใหญ่ซึ่งตัวนี้เราจะเรียกเขาว่า Happy Ghast นะHappy Ghast แก๊สแปลเป็นไทยก็แก๊สมีความสุข <laughs> มีความสุขมีความสุขมากนี่ถ้าเกิดอยู่ตอนกลางคืน3ตัวมันหลอนแล้วเนี่ย แก๊สหน้ายิ้มตอนคืน สิ่งต่อมาที่ถูกอัปเดตมาในเวอร์ชั่นนี้ที่อัปเดตเจ้า Happy Ghast มานั่นก็คือนี่เลย Harness เพิ่มมาทุกสี สำหรับวิธี craft นั้นก็คือจะเป็นตามนี้ใช้หนัง 3 อันและกระจก 2 อัน แล้วก็ขนแกะสีอะไรก็ได้ 1 อันเราก็จะได้เป็น Harness ซึ่งเจ้า Harness ใน Minecraft Bedrock นั้นมันก็จะอยู่ที่ช่องดาบตรงนี้นะแล้วก็เลื่อนลงมาเราก็จะเจอ Harness ตามนี้ หยิบออกมาอันนึงแล้วกันนะแล้วก็ พอเราถือเจ้า Harness เราจะสังเกตเห็นว่า แก๊ส ที่อยู่ใกล้ๆเขาจะพยายามบินมาหาเรา ดูเห็นไหมเขาจะพยายามบินมาหาเรา เราก็ทำการคลิกขวาใส่ถ้าเป็นในโทรศัพท์ก็ กดค้าง หรือกดปุ่มนั่นแหละ พอเรา ใส่ไปให้เขาเขาก็จะบินหนีเรา <laughs> แล้ว ถ้าเกิดอยู่ในเอาชีวิตรอดเราก็จะขึ้นเขา ไม่ได้ใช่เราก็จะขึ้นเขาได้ยากหน่อย โอเค ถ้าเกิดอยู่ในโหมดชีวิตรอดเราก็จะขึ้นเขายากหน่อยนะ เพราะเขาจะบินแบบนี้นะ ลงมาหน่อย บินเอา อยู่ในโหมดครีเอทีฟ เราสามารถขี่เขาแบบนี้ได้ นี่ ซึ่งวิธีการบังคับก็คือเหมือนกับเล่นโหมดครีเอทีฟเลย แต่มันก็จะ ช้ากว่านิดนึงนะครับ ถ้าเกิดกด Space Bar ก็จะเป็นการขึ้น กด Shift ก็จะเป็นการ ออกจากตัวเขาอุ้ยฝนตก ถามว่าแก๊สนี้นั่งได้กี่ตัว ไอ้เจ้า Happy Ghast ตัวนี้นั้นเราสามารถนั่งได้ทั้งหมด 4 คน ก็ถ้าเกิดเรา เล่น Minecraft กับเพื่อนนะ แล้วก็ให้เพื่อนเราก็ชวนเพื่อนมานั่งเจ้าแก๊สตัวนี้ได้นะ ค่อนข้างเจ๋งเลยทีเดียว สิ่งต่อมาที่ถูกอัปเดตใน Minecraft เวอร์ชันนี้ก็คือเจ้าแก๊สธรรมดาทำไมวางไม่ได้ อ๋อ พิษฟู แก๊สธรรมดาเขาอัปเดต ยืนนิ่งๆได้ไหม ยืนนิ่งๆไม่เป็นหรือไงไอ้เจ้าแก๊สเนี่ย ไอ้แก๊ส ช่างมันแล้วกัน นี่ เขาบอกว่าเขาอัปเดต เอาเป็นว่าเจ้าแก๊สธรรมดานี้ใน Changelog เขาบอกว่าเขาอัปเดต เจ้าตัวของ texture ของมัน ซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเปลี่ยนไปมากขนาดไหน เพราะว่าก็ไม่ค่อยเปลี่ยน ก็คล้ายๆเดิมอยู่ดี สำหรับใครที่ต้องการดูอัปเดตเต็มๆ ก็ไป อ่าน Changelog ได้ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ใต้ description นะ ไปอ่านกันเอาเอง ถ้าเกิดอยากดูเพิ่มเติม และสุดท้ายก่อนที่จะจากลากันในวันนี้นะ ก็ช่วยกันกระทืบไลค์เช่นเคยนะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ